สองสลึงพร้อมจี้นะคะ ก็จะเป็นแบบงานสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูรีวิวกันได้เลยจ้า ชุดนี้นะคะเป็นงานเข้าใหม่นะคะ ตัวเส้นอาจจะไม่ตันมากนะคะ ก็จะมีทั้งแบบโปร่งแล้วก็แบบตัน แต่ว่าตัวจี้เนี่ยเป็นงานเข้าใหม่ทุกแบบเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย งานห้อยจี้หัวใจนะคะ ก็จะมีทั้งลายตันลายโปร่งนะคะ ก็จะมีทั้งลายเบนซ์ลายเลสสีเสา แล้วก็งานประคำนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบเป็นลายหัวใจนะคะ ห้อยจี้หัวใจแต่อยากได้ลายเส้นที่มันเป็นแฟชั่นขึ้นแนะนำเป็นงานเส้นเลสตัวนี้เลยนะคะ ก็จะห้อยเป็นจี้หัวใจแล้วก็ตัวเส้นเป็นงานเลสเงาๆนะคะ สวยมากอันนี้ ไปตามหารุ่นนี้ตัวกระเป๋าถังสวยๆนะคะ ปั๊มลายแฟชั่นแล้วก็ตัวงานเส้นทนๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นลายแฟชั่นที่เข้ามาใหม่ขายดีมากนะคะ ใครที่อยากได้น้องนะคะ ซี เอฟ ได้เลยตัวจี้ดอกไม้นะคะ เส้นนี้ตัวลายเส้นเป็นงานโซ่ทับลายนะคะ ตัวจี้เนี่ยจะติดกับสร้อยเลยนะคะ ตัวเส้นเนี่ยก็จะมีความที่แบบไม่ตันมากนะคะ แต่ว่าสามารถใส่ใช้งานหรือใส่ออกงานได้ค่ะ ก็จะเน้นเป็นงานแฟชั่นนะคะ ตัวลายก็จะเป็นงานเบนซ์นะคะ แล้วก็งานโซ่ซีดีแบบทนๆนะคะ ตัวจี้เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปเลือกได้ตามแบบที่ชอบเลยค่ะ แฟชั่นลงยาติดพลอยเหมือนกันนะคะ งานสองสลึงสร้อยคอพร้อมจี้เนี่ยมีอัปเดตหน้าไทม์ไลน์หน้าเพจแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครชอบเส้นไหนหรือว่าอยากได้ภาพเพิ่มเติมเส้นไหนทักหาแอดมินขอภาพได้เลยนะ